ใกล้ปีใหม่แล้ว พร้อมเริ่มต้นใหม่หรือยังคะ เวลานะคะช่างผ่านไปรวดเร็วมากๆเลย นี่ก็ใกล้จะสิ้นปีแล้วนะคะ สิ่งสำคัญที่คุณจะต้องรู้ก็คือ การที่คุณจะต้องต้อนรับชีวิตใหม่ของคุณ ที่ผ่านมานะคะ ไม่ว่าคุณจะลงมือทำอะไรผิดพลาดก็ตาม หรือแม้กระทั่งคุณตั้งเป้า แต่คุณก็ยังรู้สึกกับตัวเองว่าคุณล้มเหลว จนบางครั้งคุณก็กลัว ที่จะตั้งเป้าหมายอันต่อไป สิ่งที่ครูเอวาจะบอกเลยนะคะ ไม่ว่าวันนี้นะคะจะวันที่เท่าไหร่สำหรับครูแล้วนะคะ เราทุกคนมีเวลาสำหรับการสร้างความสำเร็จเสมอ ขอแค่คุณตัดสินใจว่าคุณจะเอาเป้าหมายนั้นหรือเปล่า ครูเอวานะคะจึงมีหนึ่งเคล็ดลับสำคัญมาแบ่งปันให้กับทุกคน ถ้าหากคุณต้องการที่จะเปลี่ยนแปลงชีวิตของคุณแบบง่ายๆ ก่อนที่จะหมดปีนี้นะคะ ง่ายๆเลยค่ะ คือการที่ครูจะบอกว่าครูเองเป็นคนหนึ่งที่ตั้งเป้าหมายแล้วก็ล้มเลิกกลางคันนะคะ เพียงเพราะครูรู้สึกว่าเฮ้ยน่าจะทำไม่ทันแล้วนะคะ แต่ครูจะบอกแบบนี้เลยจริงๆแล้วนะคะ มันหลอกเราค่ะ จริงๆแล้วนะคะ มนุษย์เรานะ ไม่ว่าคุณจะปรารถนาสิ่งใด เมื่อคุณมี deadline เมื่อคุณมีวันสิ้นสุดให้กับมันนะคะ คุณจะมีพละกำลังในการทำเป้าหมายนั้นอย่างแน่นอน เพราะฉะนั้นแล้วนะคะ วันนี้เดือนพฤศจิกายนเป็นเดือนที่ดีที่สุดที่คุณจะลงมือทำเพื่อเป้าหมายเพื่อพิชิตความฝันของคุณ ดังนั้นแล้วนะคะ อย่าบอกกับตัวเองว่า เวลายังเหลือน้อยแล้ว เวลามันเหลือน้อยเกินไปแล้ว จริงๆแล้วแค่หนึ่งวันก็มากพอ เพราะฉะนั้นแล้วนะคะ ไม่มีคำว่าเป็นไปไม่ได้ ไม่มีคำว่าหมดโอกาส ไม่มีคำว่าเป็นไปไม่ได้ ทุกสิ่งทุกอย่างเป็นไปได้ และถ้าหากคุณเริ่มต้นวันนี้ คุณลงมือทำเลย คุณพัฒนาตัวเอง คุณปรับเปลี่ยนตัวเอง ไม่มีคำว่าสายสำหรับคนที่จะเอา โอเคไหมคะ?